สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ นี่ครับเวทีเฮาครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จอ ครับ โอ้หันมิก เออ ไม่ได้หม่องนอนดีแท้ มานะ ลูกซ้ายเสียนนท์ครับ โอ้จานแบงค์นะครับ ลูกชายเสียนนท์ นี่ครับทางนี้แจ้งแล้วนะครับ นี่ ส่วนผูนอยู่พุ่นละครับ ฝน อยู่นี่บ่ตกนะครับ ไม่ตก ฝนโอ้แล้วครับอ้อมฝนอ้อมไปนี่ครับ เหลือเชื่อเลย ฝนอ้อมหลังเวทีไปนะครับ พี่น้องเบิ่งเอา อยู่ข้างนอกพุ่นละครับ ไปหัว เราก็อยู่นี่แจ้งนะครับ เหลือเชื่อเลย พอแล้วครับเสียงมันห้องอยู่พุ่นละ อู้นอยู่ไกลๆพุ่นละครับ หยุดไว้ไรแล้ว บ่มาดอกท่านว่า ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้มีฝนจักเม็ดนะครับ อยู่งาน ยังบ่ทันมีฝนจักเม็ดเลย โอ้สุดยอดครับเมื่อคืนนี้ไปนั่งฟังอยู่ หน้าเวทีครับ เครื่องเสียงครับอภิมหาศาลซาวด์นะครับ โอ้จนปวดหูแม่พี่น้อง ผมนั่งฟังอยู่ประมาณ นี่ล่ะ เมื่อคืนน่ะ นี่ไหม อยู่บ่ได้เลยครับ นี่ครับกำลัง ตั้งข้อหน้าครับ ทีมงานส่วนหลายเขาก็ เร่งครับงานเพื่อให้มันทันงานครับ ส่วนทีมงานเวลาบ่นอนเขาครับนอนพักผ่อนอยู่ด้านนอก ครับ บางคนก็ตื่นละนอนอิ่มพักผ่อนอิ่มละ จะได้มา นำต่อนะครับ จะได้มาจวดต่อ สวัสดีครับป๋า เพิ่งมาถึงเลยครับ
มาถึงกี่คลิปแล้วเนี่ย
อีก5 คลิป5
โอ้โห สุดยอดเลย ปิยะไลติง ชื่อปิยะอะไร ลุงปิยะ
ลุงปิยะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ลำเพลินโชว์ Official
อ้าวขอให้ดังปังปังปังเฮง
ครับ โอ้ ฝนแหม ครับ อ้อมไปกว่า เหลือเชื่อเลยครับ นี่ครับ ป๋าก็มาฮอดแล้วครับ ป๋ามานำรถพระนะครับ ป๋าคุมเองเลย ป๋าคุมเองนะครับ มื้อนี้ คุมเข้มเลย ครับ โอ้ นะครับ รถไฟเฮาครับ โอ้ หม่องจะหม่องเสาเพิ่น ครับ อันนี้เป็นจานเบนซ์นะครับเนี่ย รถคันสีเทา นี่ครับ ด้านนอกนะครับ หม่องจอดรถจอดลาเฮาครับ โอ้ กว้างขวางคัก ถ้าแม่นนะครับ เอาสังกะสีเนาะพี่น้อง โอ้ ตั้งสุดพุ้นแล้ว ผมว่าครับ อัดคนได้ 30,000 อ่ะ <laughs> จุคนได้ 30,000 ครับ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับ เต็มสังกะสีนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เต็มสังกะสีนี่ก็มีสิทธิ์มีหมื่นนะครับเนี่ย กว้างครับ สถานที่อำนวยคักครับมื้อนี้ งานนี้ป๋าคุมเอง ครับ นี่ครับ กำลังติดจอติดหยังอยู่ครับตอนนี้ รถน้ำแข็งก็เอาน้ำเอาหยังมาส่งแล้วครับ มาแต่เว็น วันนี้เฮาก็ทำการแสดงอยู่ที่นะครับ โค้งคาวาซากินะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ พี่น้องอีสานเฮานะครับ โอ้ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ ผู้ใดมาเฮ็ดงานอยู่แถวนี้นะครับ ปลวกแดงระยองนะครับ แถวระยองนะครับ มาให้กำลังใจกันได้นะครับ หมอลำมาแล้วนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแล้วนะครับ มามอบความม่วนความซื่นนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ ได้ม่วนได้ซื่นไปนำกันครับ มาเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นจั่งใดมื้อแลงนะครับ ขอมาให้กำลังใจกันหลายๆนะครับ แล้วก็ผู้ใดครับที่ไม่ได้อยู่นะครับ มื้อนี้ นะครับมื้อสุดท้ายแล้ว วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับบัตรกลุ่มปิดราคา119 บาทนะครับ ทักไปได้เลยครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ พามายางเมืองบรรยากาศภายในงานนะบรรยากาศการทำงานของพี่ๆทีมคอนวอยนะครับ ไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพจ ว่าการทำงานนะครับ ทำยังไงทำไปถึงไหนแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องเรื่อยๆนะครับ นะครับข้างหลังก็กว้างครับด้านหลังก็กว้างขวาง กำลัง นี่ครับทางข้อหนานะครับ เออ ว่าผู้ใด ได้มองนอนดีแท้ <laughs> ในบทนะครับโอ้ได้มองนอนนอนในรถ ลำโพง รถลำโพงครับ แบบเดียวกันนะครับกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พรุ่งนี้นะครับแล้วเขาทำการแสดงที่ร้านปลาเกลือนะครับบางละมุงชลบุรีนะครับ สำหรับพี่น้องทั้งชลบุรีนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ไปให้กำลังใจกันหลายๆนะครับมื้ออื่น แต่สำหรับวันนี้เขาก็อยู่นี่นะครับระยองนะครับไม่ไกลกัน ไม่ไกลกันมากนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้เขากลับมาเตะพุ่นละครับ นวนครนะครับอยู่ตลาดนวมิตรนวนคร คลองหลวงปทุมธานีนะครับโอ้อาญะครับเมื่อคืนนี่ คนหลายประคัก ครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องครับติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับกดกระดิ่งครับเพื่อการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกราบสวัสดีครับ